สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้มาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับอ่านะครับ พามาชมนะครับ power ในตำนานนะครับ power ในตำนานนะครับ เข้ามา L หนึ่งพันแปดร้อย มีอยู่หนึ่งแท่น แล้วก็ L หนึ่งพันสองร้อย มีอยู่หนึ่งแท่นนะครับ เข้ามาในตำนานอย่างละหนึ่งแท่นนะครับ เป็น L หนึ่งพันแปดร้อย ของโรเยนนะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์แท้นะครับ นะครับ ขับกลางนะครับ ขับกลางได้ ขับเบสได้ ขับ horn ได้ ขับของได้นะครับ ขับแหลมได้นะครับ ตัวนี้ ลากสายยาวได้นะครับนี่ครับ ตัวเครื่องนะครับ นะครับ ข้างในนะครับ แน่นเปี้ยะนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คาบาก็สี่ตัวเหมือนเดิมสไตล์นะครับ L พันแปดนะครับพัดลมระบายความร้อนสองตัวนะครับ แรงอึดทนนะครับ ไอเรื่องทนนะทนแน่นอนนะครับ ใช้อีกยาวนะครับ ใช้อีกยาวนะครับ เรื่องทนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ ปลั๊กไฟก็ยังยังเดิมอยู่นะครับ สัญญาณเข้าก็เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ หรือจะเป็นแจ็คโฟนก็ได้นะครับ สัญญาณออกนะครับ จะเป็นขั้วนะครับ หรือ speakon ก็ได้นะครับอ่าเสียบแค่ตรงนี้นะครับสองรูนี้นะครับ ถ้าต่อ mono นะครับ ถ้าต่อ bridge นะครับ ลูกค้าต่อช่องสีแดงนะครับ ถ้าต่อ bridge นะ อันนี้เราต่อถ้าต่อ mono stereo แล้วก็ต่ออันนี้ข้างล่างปกตินะครับ หม้อแปลงนะครับ ข้าวต้มมัดนะครับสองลูก ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ขับกลางได้ขับเบสได้นะครับ ขับของได้นะครับ แล้วก็ขับแหลมได้นะครับ สไตล์แบบว่าเครื่องไฟนะครับ อ่า ถ้าขับกลางก็ชัดเลยนะครับ อ่า ขับกลางนะครับ ชัดเลยนะครับ อ่า ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ วันนี้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ก็เข้ามาชมได้เลยนะครับ L พันแปดนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม นะครับ พี่ท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ เบอร์โทรร้านนรัญศักดิ์ก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ราคาตัวนี้นะครับ ผมคิดแค่ เจ็ดพัน บาทพอนะครับ เอาแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เอาแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า คิดแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาลองนะครับ ฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ข้างหนึ่งขับกลาง แล้วก็ข้างหนึ่งขับเบสนะครับ อ่า ข้างหนึ่งขับกลาง แล้วก็ข้างหนึ่งขับเบสนะครับ สินค้าอยู่ อ่าจังหวัดปทุมนะครับ สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับเดี๋ยวมาลองนะครับสไตล์ฟังน้ำเสียงกันดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ แอล หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์โทรเข้ามา เบอร์นี้เลยนะครับระวังมิจฉาชีพนะครับตอนนี้นะครับเยอะมากก็โทรเข้ามา เบอร์โทรนี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ อันนี้กลางนะครับ อันนี้โลนะครับ อ่าเรื่องไฟแข็งไฟอ่อนนะครับลูกค้าสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับสองปุ่มนี้นะครับ นะครับบางคนชอบไฟอ่อนนะครับ บางท่านชอบอ่า บางท่านชอบไฟแข็งนะครับก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยจะมีวอลุ่มตรงนี้ปรับนะครับ ลูกค้าชอบไฟอ่อนไฟแข็งนะครับซ้ายขวานะครับลูกค้าก็ปรับใช้งานได้นะครับ นะครับผม อันนี้โลนะครับ กำลังเหลืออีกเยอะนะครับไฟเขาอ่าปรับมาอ่อนนะครับ สไตล์อย่างนี้นะครับ อันนี้เสียงกลางนะครับ อันนี้โลนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับตีเทิร์นได้นะครับ นะครับ ลูกค้านะครับถ้าชอบไฟแข็งปรับได้นะครับบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมปรับให้นะครับ อันนี้เสียงกลางนะครับ นะครับขับกลางได้ขับป้องได้นะครับเสียงสะอาดมากนะครับนะครับ วัดแท้นะครับของโรเยนนะครับวัดแท้นะครับ เอาสเปรย์นะฉีด เอาหัวสีส้มเนาะหัวออกสีแดงมานะครับ นะครับ ไปเอาหัวมานะครับ นั่นแหละ นะครับชัดๆนะครับสิบแปดนะครับ เบสเบสได้นะครับกลางได้นะครับสบายๆนะครับของโรเยนนะครับ แอล หนึ่งพันแปดร้อย นะครับใครที่สนใจนะครับก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ตัวนี้นะครับมือหนึ่งเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ แป๊บหนึ่งนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับมือสองนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับมือสองนะครับมือหนึ่ง ตอนนี้นะครับมือหนึ่งขายในราคาอยู่ที่นะครับ บางร้านก็ หมื่นสี่พันเก้าร้อยนะครับเนี่ย นะครับหมื่นสี่พันเก้าร้อยนะครับบางร้านนะครับ แอล หนึ่งพันแปดร้อย นะครับอันนี้เอาแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับมือสองนะครับใช้งานปกติสิบแปดได้นะครับสิบห้าได้กลางได้แหลมได้ป้องได้นะครับเฟื่องไฟได้นะครับ เจ็ดพัน บาทตีเทิร์นได้ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ